คนเกิดวันพฤหัสบดีมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ไปจนถึงสัปดาห์หน้าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพฤหัสรับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ โอ้โห เป็นพรที่ดีมากครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่าน มีโชค มีเฮงแล้วล่ะครับนะ ก็ขอให้คุณโชคดี มีโอกาสจะได้ขยับขยาย เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับในทุกๆด้านนะอาจจะหมายถึงมีอะไรที่มากขึ้นนะถ้าเป็นกิจการงานก็อาจจะเติบโตขยับขยายมากขึ้น มีลูกค้ามากขึ้น มีบ้านมีที่ดินนะมีอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆที่มากขึ้น มีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้นนะทุกอย่างมากขึ้นอีกนะครับนะไพ่อวยพรให้คนเกิดวันพฤหัสนะครับ ที่มีอยู่แล้วก็ขอให้มีมากยิ่งขึ้น ที่ยังไม่มีก็ขอให้มีสักทีแล้วก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้เป็นช่วงที่มีการเจริญก้าวหน้าเติบโต เป็นช่วงที่ดวงขึ้นนะครับ ดวงดีไพ่อวยพรให้เป็นอย่างนั้น ในดวงบอกว่าอาจจะมีปัญหาบ้างนะ มีเกณฑ์ถูกเบียดเบียนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ไพ่มาอวยพรแล้วนะครับ รับพรนี้ไป ขอให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่าน มีแต่เฮง มีแต่เติบโตขยับขยายมากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับ ขอให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่านโชคดีนะครับ